ผมก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับผมก็ขอกราบนมัสการนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยครับผมก็สวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงแล้วก็เพื่อนพี่ๆทุกท่านด้วยครับผมเดี๋ยวมาพูดเรื่องการปลูกกันชมกันการเปลี่ยนดินด้วย อันนี้จะไปเปลี่ยนดินชวนชม อันนี้คือชมช่วงนั้นอยู่ในฤดูแล้งนะทำให้กิ่งอ่ากิ่งล้างกิ่งไม่โตไม่ค่อยสมบูรณ์ให้ ก็ทำให้ไม้ไม่สวย อันนี้จะเป็น อ่า นินการนะ อันนี้คือนินการ อันนี้ก็คือสีชมพูไม้บางตัวอย่างแบบนี้นะ มีพี่สาวที่ส่งกิ่งมาให้นะ ผมก็ไม่รู้ว่าอะไรนะ อันนี้เป็นอ่า กระหนกนะ ก็ถ้าถ้าตัวไหนที่ทูมทำเองผมก็จะรู้ แต่ว่าถ้ารับกิ่งมาผมก็ไม่รู้เพราะว่าพี่ก็ไม่ได้บอกชื่อกิ่งด้วย <laughs> แต่ก็ขอบคุณพี่นะ อันนี้ไม้ไม่สวย อันนี้เสียบต้นเล็กนะ อันนี้คือตอเล็ก ตอเล็กก็คือตอขนาดนี้ อ่าขนาดนี้ใช่ไหมต้นเท่ากันนะ แต่ว่าทำไมไม้แบบนี้ทำไมรากใหญ่รากเยอะจังเห็นไหมรากใหญ่ๆแบบนี้ เราวิธีการปลูกให้ชมได้รากใหญ่ๆรากเยอะๆก็ผมจะปลูกแบบดินธรรมดานะดินธรรมดาแบบนี้แหละนะ อันนี้ผมไม่ได้ใส่กากมะพร้าวสับนะ แต่ว่าท่านไหนมีก็ใส่เข้าไปเพราะไม่มีทุนในการซื้อใช่ไหมลูกเบ้ามาขุดดินที่ลูกเบามาทำงาน ไอ้เบาเบามาขุดดินเร็ว ขุดดินให้พ่อเร็ว บางต้นก็จะมีการเสียหายจากฤดูแล้งนะทำให้ไม้ไม่ค่อยสวยไม่สมบูรณ์ อันนี้ก็ต้องมาเปลี่ยนกระถางแล้วครับผม มาลุ้นดูว่าบางต้นนะสนุกนะการเปลี่ยนดินแบบนี้อาจจะมีต้นไหนรากทองมาบ้างไหม นะเพราะผมเคยได้รากทองแบบนี้สองต้นนะ ต้นหนึ่งขายไปแล้วเหลือต้นหนึ่งพอดีย้อนเท่าพอจะเอาไว้ทำพันธุ์ เห็นไหม หัวอ้วนๆใหญ่ๆแบบนี้ไม้แข็งแรงมากนะอันนี้แข็งแรงอันนี้โอกาสเน่ามีน้อยมากๆเพราะว่าไม้แบบนี้ ปลูกด้วยดินธรรมชาติแบบนี้เห็นไหมดินธรรมชาตินะเดี๋ยวเทให้ดู อ่าดินธรรมชาตินะมีแต่ดินธรรมชาติแบบนี้นะครับผมทำให้โยม เราหัวอ้วนๆแข็งแรงแล้วก็มีเส้นรากแบบนี้ แต่ว่าก็ไม่แนะนำให้ปลูกใส่กระถางนะถ้าปลูกใส่กระถางแบบนี้ไม้จะค่อยโตช้าแล้วก็ส่วนมากจะแทงก้นกระถางทำให้เราถอนออกยากด้วยเห็นไหมจะได้กับเขานั่นก็ปลูกใส่กระถางอยู่ ไม่มีเงินซื้อถุงดำแต่ว่ากระถางแบบนี้พอมีนะ พอมี อ่าเห็นไหมรากจะไม่สวยถ้าปลูกใส่ใส่กระถางนะไม่ค่อยสวยไม่ค่อยโตให้แต่ว่าถ้าเรามาปลูกแบบนี้โตไวมากนะปลูกแบบนี้โตไวมากเห็นไหม ออกให้ดู ดินน้ำบ้านนี่แหละแต่ว่าเขามีหญ้าอันนี้มีหญ้าเกลือก ทำให้ชุมชนเราสมบูรณ์มากๆเห็นไหมชุดนี้สมบูรณ์มาก อันนี้ก็เดี๋ยวอย่าเปลี่ยนดินตัวนี้ด้วยแล้วก็ตัวนี้ด้วยอย่าเปลี่ยนดินก็สวยอันนี้ตัดกิ่งไปเสียบนะอันนี้คือกระหนกก็เอามาที่บ้านแหละตัดเสียบ อ่าอันนี้ที่ทำ หลังเลิกงานมาได้สองวัน <laughs> ทำไม่ได้มากหรอก อ่าบางต้นก็สวยแล้วก็เขาแต่งกิ่ง ไม่ใช่รากทองนะ <laughs> ก็เลือกเองอ่าต้นนี้สวยมาก ถ้าต้นไหนที่สวยอย่างนี้เราต้องหาหาดอกที่ที่สวยเอามาใส่ให้เขานะตัวนี้สวยมากตัวนี้สวยมาก ตัวนี้ก็ฐานใหญ่ดีฐานใหญ่ดีนะก็ บางต้นเราก็ต้องเลี้ยงไปก่อนบางต้นก็กิ่งเยอะก็ปล่อยไว้แต่ว่าบางต้นเราก็ต้องอ่าตัดกิ่งออกแบบนี้ เอาไว้สองกิ่งประมาณนี้นะต้นเล็กก็เราค่อยทำงาน อ่าพวกนี้จะเสียบพรุ่งนี้นะบางต้นก็จะเริ่มเสียบพรุ่งนี้ ไม้ชุดนี้จะจะดูแข็งแรงมากเพราะไม้ผ่านการ แก่แล้วดูแรงมาแล้วนะผ่านแรงมามากแล้ว ก็ปลูกแบบนี้แหละครับผม เผื่อพวกได้รักทองนะก็ทำแบบนี้แหละการจะมีรักทองนะโอ้โห <laughs> ปลูกเยอะมากนะ ผมปลูกปล่อยทิ้งผมไม่มีเวลาดูแลแล้วก็ค่อยเอามาทำงาน แต่ว่าไม้ชุดนี้อย่าสมบูรณ์มากๆเลยจะจะไม่เหมือนไม้แบบนี้นะอ่า แบบนี้ อันนี้คือไม้ ไม้แบบนี้ จะเป็นไม้เร่งลำต้น ไม้ไม้เร่งลำต้นนะไม้แบบนี้ อ่าเป็นไม้เร่งเร่งต้นเร่งเร่งลำต้น ไม้เร่งลำต้นก็คืออันนี้เป็นกิ่งนินการเรียนลำดำนะคือจะเป็นการ เอาไม้มาปลูกกับ กาบมะพร้าวสับเยอะๆแล้วก็ใส่ปุ๋ยขี้วัว แต่ว่าไม่ค่อยใส่หรอกแต่ก่อนใส่นะทำให้ไม้ กิ่งใหญ่อ่ะมันถึงว่าทำให้กิ่งยืดเร็ว ถ้าธรรมชาติแบบนี้เลยแบบตอนธรรมชาติเมื่อกี้นี่ จะสวยแบบธรรมชาติการสวยแบบธรรมชาติแบบนี้ตอนธรรมชาติเนี่ย ทำให้ไม้โอกาสเน่าแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะ ว่าไม้แบบนี้โอกาสเน่าไหมก็มีนะแต่ว่าถ้าถ้าเราปลูกอย่าไปใส่ปุ๋ยเลยนะอันอันนี้เรื่องจริงนะ ธรรมชาติดีที่สุดทำให้ไม้สวยมากสวยมาก อันนี้ก็เปลี่ยนดินทั้งวัน ต้นเล็กไหนก็เสียไป อันนี้ไม้เหล่านี้เยอะแบบนี้นะที่โดนแดดเผาเขาเสียหายเยอะนะเลยปล่อยปล่อยให้เขาโต บางต้นก็กิ่งหักอะไรไป เท่านี้ครับผมมาเท่านี้นะเดี๋ยวผมจะทำงานต่อแล้วก็ขอบคุณมากครับผมที่มาเยี่ยมชม อันนี้ก็อันนี้น่าจะเปลี่ยนดินแล้วต้นนี้เนาะเนี่ยยางยางสองกระถางนี่ต้องเปลี่ยนดินอันนี้ดอกสวยๆเห็นไหม ไม้ผมดอกสวยนะ <laughs> ขอบคุณทุกท่านด้วยครับผมขอบคุณที่มาเยี่ยมชมแล้วจะทำงานก่อนครับผมพอดีมีฝนตกชื้นมาก ไอ้เบาไปไหนล่ะไม่ขุดดินหนีไปไหนล่ะ ไอ้เบา เบา เบาเบามานี่เบา ไอ้นกน้อยไปเบามานี่ เบามานี่เบา มานี่มานี่ อันนี้เป่า ตัวผู้ เดี๋ยวไอ้เบาก็มาลุย เล่นกันตลอดขอบคุณทุกท่านที่มาเยี่ยมชม ไอ้เบาไปไหนวะ <laughs> ไม่เห็นไอ้เบา เปาไอ้เบาไปไหนเปาไอ้เปา เฮ้ยเฮ้ยเปาโหเปาโชว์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 ความแข็งแรง ขอบคุณมากครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ